ชีวิตเหมือนตายทั้งเป็น ติดอยู่ในนรกบนดิน ต้องจากบ้านจากถิ่น จีวรบิน มาทำกูได้ จิตใจมันช่างโหดร้ายมาทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งแล้วในรถพระธรรม มากักขังตกนรกทั้งเป็น ชีวิต ที่แสนลำเค็ญ ไม่ได้เห็นเดือนเห็น ตะวัน ต่อไปผมจะไม่หลงผิด ปิดชีวิตอนาคตเราเอง หมอปลาน้ำฟ้าคนดี ช่วยชีวิตผมออกมาได้ แต่มีไอ้พวกคิดร้ายจ้องทำลายชีวิตของคนดี สู้ต่อไปนะหมอปลา น้ำฟ้าโกบอยไพศาล จาตุรงค์พงษ์พิมายขอสืบสานตำนานต่อไป ความจริงก็คือความจริง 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 ซึ่งแล้วในรถพระธรรม มากักขังตกนรกทั้งเป็น ชีวิต ที่แสนลำเค็ญ ไม่ได้เห็นเดือนเห็น ตะวัน ต่อไปผมจะไม่หลงผิด ปิดชีวิตอนาคตเราเอง หมอปลาน้ำฟ้าคนดี ช่วยชีวิตผมออกมาได้ แต่มีไอ้พวกคิดร้ายจ้องทำลายชีวิตของคนดี สู้ต่อไปนะหมอปลา น้ำฟ้าโกบอยไพศาล จาตุรงค์พงษ์พิมายขอสืบสานตำนานต่อไป ความจริงก็คือความจริง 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 ความจริงนั่นก็คือความจริง เป็นความจริงๆและเป็นความจริงที่ไม่ได้พูดปดพูดเท็จเพราะว่าภาพข่าวที่ช่อง 8 ไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวีไม่ว่าจะเป็น ไทยรัฐทีวีนะครับก็ส่งข่าวให้ ทางหมอปลาทราบข่าวก็เลยได้มาช่วยชีวิตเด็กๆนะเด็กๆในวัดท่าพุซึ่งเป็นนรกทั้งเป็นซึ่งปีพ.ศ.นี้ แรงแรงจริงๆนะครับแล้วก็ดูแลกันอย่างดีนะตอนนี้ขณะนี้อยู่กับบ้านหมอปลาอยู่20กว่าท่านนะครับ20กว่าคนนี่ตอนนี้กำลังเป็นเด็กที่น่ารัก ยังไงก็ต้องเป็นเด็กนะครับจะ50ปีจะ40หรือว่าจะ20หรือจะ10กว่าเพราะเขาติดอยู่บางคนติดอยู่ถึง7ปีนะครับอย่างเต้าเบิร์ดนี่ติดอยู่ 7-8 ปีนะฮะเป็นไปได้อย่างไงนะครับแล้วก็อยู่ห้องน้ำเพียง2ห้องนะครับห้องนอน ความกว้างไม่น่าจะเกิน15 เมตรนะฮะ มันเป็นไปไม่ได้เลยครับคน200กว่าคนคน300กว่าคนแล้วก็เสียชีวิตไปหลายๆท่านนะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องๆที่เสียชีวิตที่วัดท่าพุ ไปสู่สุคติภพนะครับเป็นเทวดาตัวน้อยๆนะครับกลับมาเป็นคนดีนะน้องนะครับช่วยปรับปรุง จาตุรงค์พงษ์พิมายครับ พบกันแน่นอนนะครับก่อนเดือนวันเดือนเกิดของผมนี่เดือนพฤศจิกาเดือนหน้านะครับผมจะเข้าไปสมทบ เข้าไปช่วยบำบัด แล้วก็ดูแลน้องๆร่วมกับหมอปลานะครับร่วมกับน้ำฟ้าแล้วก็ร่วมกับพี่ตุ๊กติ๊กและทีมงานทั้งหมดนะครับพี่ตั้มด้วยนะครับแล้วก็หมอเกตด้วยทนายไพศาลด้วยขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะครับเพราะว่าเดินทางรู้สึกว่าเราก็ต้องขับกันเร็วนะครับเพราะว่าทุกอย่างต้องรวดเร็วสมัยนี้มันสมัยดิจิตอล 5G นะครับก็อย่าลืมด้วยกันนะครับ มาเด้วัยรุ่นมาเด้มาเด้วัยรุ่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ๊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 งทางช่องมนต์เพลงเมืองพิมายด้วยนะครับพี่น้อง